สวัสดีครับทุกท่านเกษตรศาสตร์วิจัยเพื่อชุมชนนะครับ วันนี้ผมจะพาเข้าแปลงมันสำปะหลังเป็นแปลงทดลองนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นแปลงที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ เพื่อที่จะ คัดสรรคัดเลือกนะครับ แล้วก็ทำการ วิจัยนะเพื่อให้ได้พันธุ์ที่เหมาะสมกับ พื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับ ให้มีความนะครับทนโรคได้ดีเจริญเติบโตได้ดี นะครับ เมื่อได้ผล ที่น่าพึงพอใจแล้วนะครับ ก็จะนำไปทดลองอย่างแปลงของเกษตรกรเพื่อที่จะเป็นแปลงทดสอบนะ หลังจากนั้นก็จะก้าวไปสู่ ในเชิงอุตสาหกรรมหรือเกษตรกรรมที่ใหญ่ขึ้นแปลงใหญ่ขึ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปพบกับ
A few moments later.
นะข้อมูลดีๆจากน้องโต้งนะครับผม นะ ชัยรัตน์คำหานักวิชาการเกษตรนะครับฟาร์มมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครของเราครับผมเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ <laughs> ห่างหายกันไปนานผม นายชัยรัตน์ คำหาครับ นักวิชาการเกษตรจาก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครครับ จากคลิปแต่ก่อนเนาะคลิปแต่ก่อนเราก็พูดถึงเรื่องมันสำปะหลังไปกันค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ตั้งใจพามาดูในส่วนของ งานอีกงานหนึ่งเลยแหละนะครับ งานหนึ่งที่เรา ทำกันอยู่ก็คืองาน เรื่องของปรับปรุงพันธุ์นะครับ ภารกิจนะครับภารกิจช่วงนี้นะครับตั้งเป้าไว้ที่มันสำปะหลัง โครงการ specific location นะครับก็คือมันสำปะหลังเฉพาะถิ่นนะครับ เรากำลังคัดพันธุ์สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง จังหวัดสกลนครอยู่นะครับ ซึ่ง โครงการก็ได้ดำเนินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป้าหมายก็จะได้พันธุ์ที่เหมาะสำหรับพื้นที่จังหวัดสกลนคร เป้าหมายก็คือผลผลิตดีนั่นแหละครับมีคุณภาพนะครับแป้งสูงนะครับแล้วก็ทนโรคทนต่อสภาพแวดล้อม แปลงนี้เป็นแปลง ทดสอบปลูกต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ก็จะได้คร่าวๆแล้วแหละนะครับ มีมันสำปะหลังที่เหลือที่คาดหวังอยู่ประมาณ 10-15 ตัวนะครับ แต่เราก็จะคัดตัวที่ดีที่สุดนะครับ1ตัวสำหรับพื้นที่ปลูกบริเวณนี้นะครับ ที่มองไว้นะครับก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับตัวที่กองอยู่นี่นะครับทรงหัวทรงต้นนะครับก็มีความดกดีนะครับแล้วก็แป้งที่ทดสอบมาก็ค่อนข้างดีนะครับอาจจะเลือกตัวนี้หรือมองดูก่อนนะครับเพราะว่าอีก2ปี3ปีที่เหลือนี้จะส่งไปทดสอบที่ location ต่างๆนะครับว่ามันโอเคไหมหลักๆเลยก็จะเลือกเป็นพวกต้นที่สูงหน่อยต้นที่อยู่ข้างๆแต่ละกองก็แต่ละพันธุ์นะครับกับอีกพวกนึงก็ต้นเตี้ยลงมานะครับต้นเตี้ยลงมาพวกต้นสูงก็จะอยู่ประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับ ต้นสูงใหญ่หน่อยนะครับพวกต้นเตี้ยลงมาก็อยู่ประมาณเมตร 50ราวๆเนี่ยนะครับก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่ทีนี้เราก็หลักๆเลยเราก็มาดูนี่แหละนะครับว่ามันเหมาะกับเกษตรกรจังหวัดสกลนครไหมนะครับอย่างที่เช่นพวกต้นสูงนะครับพวกนี้ อย่างตัวนี้ก็เบอร์หนึ่งนะครับพิยุทธ พวกนี้ก็เบอร์หนึ่ง เห็นไหมฮะโอเคอยู่นะเพราะว่าความดกความยาว มันได้อยู่นะครับพวกนี้แป้ง30บวกนะครับ30บวกบวกนะครับ
เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะ
ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งค่อนข้างสูงเลยแต่ว่าต้นสูงใหญ่มาก
โอ้
ต้นสูงใหญ่มากบางที่อาจจะไม่รับความนิยมนะครับเพราะ
อ๋อ
ว่าต้นสูงใหญ่นะครับ แต่บางพื้นที่ก็ชอบนะครับเพราะว่า เขาเก็บไว้ทำพันธุ์ได้ดีนะครับเก็บไว้ทำพันธุ์ได้ดีเนี่ยดูหัวนะครับยาวเฟ้ยเลยพี่ยุทธ
ใช่
นะครับต้นสูงใหญ่ นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งอย่างเบอร์นี้ก็4แถวนี่1 2 3 4นะครับ ขุดขึ้นมาเห็นไหม <laughs> ไม่ใช่เบานะพี่ยุทธนะดกเอาการเลยตัวนี้พ่อแม่เดียวกันเลยแหละครับพ่อแม่เป็นเกษตรศาสตร์72กับ CMR 89 CMR 89ก็คือผลผลิตดีมากนะครับเรื่องผลผลิตดีมากนะครับ KU 72ก็มีความแข็งแกร่งนะทนทานต่อสภาพแวดล้อมนะครับ ปรับตัวได้กับสภาพพื้นที่เกือบทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ ทนทานต่อโรคด้วยเกษตรศาสตร์72นะครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งเห็นไหมฮะ จากตัวเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเบอร์4มั้งเมื่อกี้นี้เป็นเบอร์3นะครับ ก็จะมีรากฝอยเยอะหน่อย <laughs> ก็ดู ตัวนี้อาจจะไม่ผ่านนะครับ ก็ลองดูแต่ว่าแป้งดีดีในพิยุทธนี่ <laughs> แป้ง30
แป้งเท่าไหร่ครับผม
32นะครับตัวนี้
โอ้แป้งสูงแต่ว่าหัวเล็กไม่สวย
แป้งสูงมาก อาจจะไม่เชิงหัวเล็กหรอกบาง location อาจจะดีนะครับ
ครับผม
แต่ว่าพวกนี้ <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ลักษณะพวกนี้มันเป็นอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไร
ครับรากฝอยมันเยอะ
รากฝอยเยอะ
<laughs> ครับรากฝอยมันเยอะ ครับแล้วก็ต้นสูงมาก
ต้นสูงมาก
ต้นสูงมากไซส์สเปคแตะ3 เมตรนี่ไม่ค่อยอยากจะไปแตะมันแล้วนะครับมันใหญ่ไป
ครับ
นะครับมันใหญ่ไป ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง ดีเลยนะครับนี่เบอร์8ตัวนี้ เก่งเลยยาวดี ยาวดีได้ลักษณะ พันธุ์ของพวก CMR 89มาหัวยาวเฟื้อยเลยนะครับ แป้ง1 2 3 3ตัวนี้โอเคแป้งดีเลยแบบเท่ากันเลยนะครับ
30 กว่าเลย
ทั้งที่พ่อกับแม่ไม่ เป็นตัวที่แป้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่นะเป็นพวกแป้งไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าเราเวลาเราผสมพันธุ์เราก็เป็นการผสมพันธุ์โดยใช้เพศเนาะนะครับเราไม่รู้ว่าลูกมันจะออกมายังไงบางทียีนเด่นยีนด้อยมันไปเข้ากันนะครับ
ครับ ครับ
เราก็มีหน้าที่คัดครับคัดตัวดีๆออกมานะครับ แล้วก็มาเป็นตัวนี้แหละ ตัวเบอร์13ที่เราคิดว่ามันน่าจะโอเค เพราะว่ามันดกครับดกดีนะครับต้นก็กลางๆโอเคต้นไม่สูงชะลูดนะครับ กองนั้นแหละนะครับ <laughs> ต้นไม่สูงชะลูดพอดีเหมาะเพราะว่ามันก็มีปัญหาเพราะว่าเราเคยคัดเกษตรศาสตร์80มานะครับ เพราะว่าเรายืนที่ หัวใหญ่ผลผลิตดีแป้งดีนะครับ แต่ทีนี้ต้นเล็กๆเลยเกษตรศาสตร์80ออกมา6ปี7ปี ยังมีความต้องการในท้องตลาดอยู่เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาไปต้นไปทำพันธุ์ไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> ต้นไปทำพันธุ์ไม่ดีนั่นคือจุดอ่อนนะครับก็เลย มองอย่างหนึ่งว่าเกษตรกรเราอ่ะมัน เขาเวลาเขาเก็บ ท่อนพันธุ์แต่ละทีมัน30วันอย่างเงี้ยนะครับ30วัน เดือนหนึ่งเดือนครึ่งอย่างเงี้ย ท่อนพันธุ์มันก็คุณภาพในการงอกก็จะเสื่อมลง ถ้าเป็นท่อนพันธุ์ไซส์เล็กๆนะครับ ก็เลยดูเรื่องท่อนพันธุ์ด้วยว่าให้ท่อนพันธุ์มันค่อนข้างที่มีความใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็มี เอาไว้เก็บไว้ได้นานหน่อยนะครับทำให้ความงอกมันดีขึ้น ครับเพราะว่าอย่างปีก่อนเนี่ย มันสำปะหลังมันขึ้นมากๆเลยราคาขึ้นขึ้นขึ้นนะครับแล้วทีนี้ มันมีปัญหาเรื่องท่อนพันธุ์ที่เอาไปปลูกนะครับ อย่างปีก่อนท่อนพันธุ์ขึ้นถึงราคาท่อนละ6 บาท ซึ่งโอ้แย่งกันซื้อนะครับ <laughs> แย่งกันซื้อแล้วก็เอา ซื้อเข้ามาจากถิ่นพื้นที่ข้างนอกซึ่งมันมี ที่อย่างว่าก็คือเดี๋ยวนี้มันเป็นโรคใบด่างนะครับที่กระจายกันมันก็เลยทำให้ ใบด่างเนี่ยมันกระจาย <laughs> ทั่วไปหมดเลยเดี๋ยวนี้มันจะควบคุมลำบากเราก็เลยไม่อยากให้ ยังไงล่ะไม่อยากให้เคลื่อนย้ายนะครับออกจาก จังหวัดหรือออกจากพื้นที่ที่ปลูกของตัวเองนะครับ จะได้ไม่เกิดการแพร่กระจายของโรคนะครับมันเลยเกิด โปรเจกต์ที่ว่ามันเฉพาะถิ่นนี้ขึ้นมานะครับเราก็จะพยายามคัดไปเรื่อยๆนะครับ ดูตัว อันนี้เบอร์13
เบอร์13
เบอร์ 13
เปอร์เซ็นต์แป้งเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปอร์เซ็นต์แป้ง 29.5 30แล้วแต่ช่วงนะครับแป้งไม่มาก แต่ก็ไม่น้อยเลย28 29ถือว่ามันโอเคมากๆนะครับแต่ว่าข้อเด่นของมันเห็นไหมครับพี่ยุทธ ความดกนี้ไม่ใช่ เบาเลยนะครับ <laughs> ความดกของเขา นะครับ
แต่ผลผลิตอย่างดีแล้วเนี่ย
ผลผลิตมันดีมากครับถ้ามันมีอายุกว่านี้ขึ้นมาหน่อยมันก็จะโตขึ้นมาครับ
อันนี้กี่เดือนนะ
อันนี้10 เดือน
10 เดือน
10 เดือนแปลง10 เดือน10 เดือนเข้า11 เดือน
ครับผม
ครับ ก็มาดูตัว หลายๆตัว อย่างตัวนี้ <laughs> เห็นไหมยาวเฟื้อยเป็นงูเลยพี่ยุทธ <laughs> นะครับบางพื้นที่ชอบบางพื้นที่ไม่ชอบนะอย่างนี้
อ่าฮะ
<laughs> ยาว เพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ถ้ามันยาวมากมันจะเสียหายเนาะ
ครับ
นะครับมันจะเสียหายนี่ที่เช่นอย่างเงี้ย มันโดนตัดไปแล้วหักไปแล้วนะครับมันตกอยู่ในดินเยอะนะครับเพราะว่ามันยาวมาก
ครับผม
ขนาดหัวสมบูรณ์นะครับนี่ <laughs> นะครับ
อันนี้คือใช้เครื่องจักรก็คือใช้ตัด
ใช่ครับใช่เพราะว่าแรงงานคนไม่ไหวหรอกพิยุทธ์มันครับไม่ไหวแล้วทุกวันนี้
ครับผม
ต้องใช้เครื่องจักรกัน
มันจึงเกิดความเสียหายเพราะว่ามันเกินมาตรฐานของเครื่องจักรด้วยเนาะ
ใช่ ใช่สเปคเครื่องจักรมันคิดมาคำนวณมาคร่าวๆอย่างนี้นะครับ
ครับผม อ่าฮะ
แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะพิยุทธ์แต่ว่า ก็พยายาม save จากตรงนี้แหละไว้นะครับเพราะว่า ไม่อยากให้มันเกิน 2% 3% ในการเสียหายนะครับมันจะ
ครับ
เพราะมันเสียหายจากหลายกระบวนการอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม
ถ้าใช้กำลังคนก็โอ้โหแย่เลย
ครับแย่แย่เลยแหละ
ครับถ้าอยากให้
บางตัวใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดไม่อยากลอสไม่อยากให้หักก็โอ้ยกำลังคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ยุ่งยากครับ
คนเยอะก็ค่าแรงทุกวันนี้ด้วยนะพี่ยุทธมัน
ใช่ครับผม
350 400ไปแล้ว <laughs> ต่อคน มันก็เพิ่มขึ้นอันนี้อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้ล่ะ
<laughs> ลูกKU72ใช่ไหมฮะ ลำบึกเลย
เออ นี่ถือว่ายังไงบ้างเปอร์เซ็นต์แป้ง
เห็นไหม <laughs> เปอร์เซ็นต์แป้งตัวนี้มันกลางๆที่จริงชอบตัวนี้นะ
เออ
ชอบตัวนี้นะมันล่ำมัน
ครับ
ได้น้ำหนัก
ครับ
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมัน26 25 26 26 27นะครับ
ค่อนข้างหลุดเยอะนะ จากพี่ๆที่แปลงนู้นมา
ก็ห่างกัน30 สตางค์จากพวกนั้น
อืม
30 ตังค์
ก็เป็นเงินนะ
เงิน <laughs> ครับ
อืม 30 ตังค์อ่ะ
นะครับ
อ่า
ห่างกันประมาณ30 สตางค์เลยแหละนะครับห่างกัน ถ้าไปขาย
อือหือ
แต่มันก็ชดเชยมาด้วยน้ำหนักแล้วก็ทรงหัวอย่างเงี้ยพยายามจะคัดอย่างเงี้ยพี่ยุทธให้มันเป็น
ทรงพุ่ม
ไม่กว้างออกเยอะ
ครับผม
ครับไม่กว้างออกเยอะ เพื่อที่จะรองรับเครื่องจักรด้วย
อันนี้ลงลึกไม่กว้าง ไม่ลึกมาก
ก็ ไม่ลึกมากไม่ลึกมากครับไม่ลึกมาก
ถือว่าสวย
อยู่ในระยะเห็นไหมฮะ ความสูญเสียไม่มีเลยเห็นไหมเง่านี้
เออ ถือว่าทรงสวยนะ
มีปลายเล็กๆหน่อยๆทรงสวยเลยแหละครับเป็นทรงที่นิยมเลยเพราะว่า
ทรงสวย นักวิชาการแล้วก็เกษตรกรต้องการ
เกษตรกรส่วนมากเราก็ดูจากวิธีการเขานิยมใช้พันธุ์อะไรเราไปดูว่าเขานิยมเพราะอะไร
เก็บง่าย ครับ
อย่างทุกวันนี้น้องไอ้อะไรนะไอ้ ระยองซีอะไรพวกเนี้ยไอ้พวงเพชรอะไรพวกเนี้ยหัวมันจะทรงๆเนี้ยครับ
อ๋อ
ทรงสุ่มๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้มันจะได้ล่ำนะพี่ยศ <laughs>
แต่แป้งก็ต้องแลกกับเปอร์เซ็นต์แป้งที่ต่ำลงมาหน่อย
ถามว่าต่ำไหมไม่ต่ำนะแต่พี่ยศไม่ต่ำแต่เป็นกลางๆ
ไม่ต่ำ แต่ก็น้อยกว่า เหรอ
ถือว่ากลางๆ ไม่ขี้เหร่นะครับ26
ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์แป้งในท้องตลาดที่แบบเขาไม่ใช่แป้งวิจัยเหมือนเราเนี่ย เขาจะสูงมาก
แล้วแต่ฤดูกาลถ้าสมมติ
อ๋อ
ฤดูฝนอย่างเงี้ยเหลือ18 20นะครับแต่ถ้าฤดูที่มันแล้งเนี่ยเขาก็ประมาณ25ถึง27นะครับแต่ว่าบางตัวดีจริงๆมันก็แตะ 30เพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม อืม
เราพยายามแตะ30ไว้นะครับเพราะว่า โรงงานเขารับซื้อ แป้งสูงสุดที่ 30ครับ
ครับ
อย่างถ้าสมมติโรงงานเนาะโรงงาน ป้ายราคาขึ้นมา4 บาท 5 สตางค์อย่างเงี้ยเขาจะคิดที่เปอร์เซ็นต์แป้ง 30อย่างเปอร์เซ็นต์แป้งเราแค่
ครับ
27% อย่างเงี้ย เราก็อาจจะได้ที่3 บาท 85 สตางค์อะไรประมาณเนี้ย ครับ เราเนี้ยเขาจะถอยลงมาทีละ5 สตางค์5 สตางค์นะครับ <laughs> อีคิงคอง <laughs> ลูกน้องเรียกอีคิงคอง
ฟัง
<laughs> มันยาว มันยาวมันล่ำนะครับมันยาวแล้วก็ล่ำนะครับ
จะม่ำเลยนะ
หุ่นดี <laughs> ผมยังชอบเลยนะนี่ชอบเลย
อ๋อ
ทำไมแป้งไม่ดีแต่ว่าไม่ทิ้งเพราะว่าทรงหัวมันนี่แหละครับมันโอเคมันล่ำ
ทรงสวยทรงสวย
ครับ ตัวนี้ทีนี้พวกนี้มันจะเป็นกรุ๊ปต้นสูง
ครับ
ต้นสูงก็คือประมาณ2 เมตร2 เมตร 50นะครับ
ฝั่ง
พวกนี้จะเป็นกรุ๊ปต้นเตี้ย
ฝั่งที่เราดูมานี่ก็คือทรงพวกทรงสูง
ฝั่งนี้ ฝั่งลงเนี่ยต้นมันจะสูงใหญ่นะครับ2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่า3 เมตร
มือผมยืดประมาณนี้แต่ว่าพวกนี้มันจะท่วมหัวผมประมาณ1.50
ครับ
เมตรถึง1.80 เมตร
ครับ
นะครับ พวกนี้จะทรงต้นเตี้ยต้นเตี้ยข้อดียังไง ต้นเตี้ยข้อดีคือ ดูแลง่ายครับพิยุทธเรารู้ ไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแปลงเรามัน มีโรคระบาดไหม ไรแดงลงไหมมี
อืม
ใบด่างไหมเนี่ยเรามองได้ไกล
ตรวจสอบด้วยตาเปล่า
ตรวจสอบเพราะชาวไร่เขาก็ต้องตรวจสอบด้วยตาเปล่านี่แหละนะครับไม่ต้องไปเดินวนก็ได้ไม่ต้องไปเดินดู
ครับ
เรามองไปอย่างเงี้ย เราเห็นแล้ว100 เมตร
ครับ
110 เมตร วิธีก็มันจะตรวจสอบได้ง่ายต้นเตี้ยนะครับ
ครับ
ต้นเตี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีคือมันจะมีทรงพุ่มล่าง
ครับ
ที่เอาไว้สำหรับบังแดดเพื่อไม่ให้หญ้า มันเยอะมากนะครับอย่างพวกเนี้ย ปลูกแล้วก็กำจัดวัชพืชครั้งเดียว
อืม
มันคุมหญ้าได้เลย
อืม
มันทรงพุ่มมันใหญ่ ทรงพุ่มล่างมันใหญ่นะครับ แต่ว่าพวกเนี้ยพวกต้นเตี้ยเนี่ยเรื่องแป้งไม่ต้องพูดถึง <laughs> แป้งเขายืนอยู่แล้วนะครับแป้งเขามาอยู่แล้วแป้ง30ทุกตัวแตะ 30ทุกตัว
โอ้ ข้อดีด้วยเนาะ
ครับ
ข้อดีตัวที่ไม่สูงมาก
ครับหัวลักษณะหัวอาจจะไม่หลากหลายเหมือนพวกนั้น
ครับ
พวกนั้นมียาวมีล่ำมี ขั้วหัวมีอะไรต่างๆนานาแต่พวกเนี้ย ก็มาดูอย่างเช่นตัวนี้ตัวเบอร์1ของตัวต้นเตี้ยเนี่ย
ครับ
เห็นนะฮะ1 2 2แถวเนี่ย
ครับ
ดกเอาเรื่องอยู่นะพี่ยุทธ
ครับ
ไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ย
อ่า
เงาหนึ่งมี 3-4 โลได้
อืม
เดี๋ยวไปวัด
อืม
เงาหนึ่ง4 โล 3 โล 4 โล นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ ยังจะได้ทดสอบต่อเนื่องอยู่เพราะว่าพวกต้นเตี้ยเขายังจะ บางทีอาจจะไปดีใน location อื่น
อืมฮึ
ที่เป็นดินทรายดินปนทรายหรือว่าดินที่เป็นดินร่วนนะครับแต่ว่าเราทดสอบในดินลูกรังดู
ครับผม ครับ
ก็ยังโอเคนะเพราะว่ามันมีอนาคตเลยล่ะ เซตนี้นะครับ
โอ้
อาจจะไปดีในพื้นที่จังหวัดอื่น
ครับ
ครับ ดูตัวนี้นะครับตัวนี้เบอร์2คล้ายๆกันเลยแต่ล่ำขึ้นมาหน่อยนะฮะอย่างตัวนี้ดกตัวนี้ล่ำขึ้นมา หนาขึ้นมาดูจากตานะเพราะว่า นี้นะครับแล้วก็
ครับ
เราก็จะเก็บพวกนี้แหละครับขึ้นไปวัดแป้งกัน
ครับ
นะครับ
อืม
มาวัดมาครั้งหนึ่งแล้วล่ะ
ครับ
นะครับปีนี้เป็นปีที่3ที่วัด ในแปลงดูนะครับเราก็มีข้อมูลคร่าวๆแล้วในการตัดสินใจเนาะ นะครับ ตอนนี้เบอร์3เบอร์3เบอร์3นี่ก็ดีเลย1 2 3นี่จะเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งที่ ตัดสินใจยาก
<laughs>
คัดอยู่
อ๋อ
ไม่รู้จะเอาตัวไหนทิ้ง
อ่า
นะครับ <laughs> อย่างตัวเบอร์4ตัวเบอร์4ใหญ่ยาวขึ้นมาหน่อยนะพี่ยุทธ ใหญ่ยาวขึ้น
นี่เบอร์สี่
เบอร์4ต้นเตี้ยนะเห็นไหมฮะ
อืมต้นเตี้ยครับ
ใหญ่ยาวขึ้นมาหน่อยใหญ่ยาวขึ้นมา แป้งก็จะ ถอยจาก ไอ้พวกนี้หน่อยนะแต่อีกอย่างหนึ่ง เห็นไหมพวกนี้เราอาจจะสอบตกเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้
อืม
คืออะไรคือเน่าเห็นไหมพี่ยุทธเน่า
เน่า
ไม่ทนเน่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็อาจจะไม่เอาไว้เลยนะครับ
ไม่แข็งแรงเนาะ
อยู่ในเรื่องพิจารณาเพราะ ว่าอย่างแปลงเดียวกันเนี่ย คนอื่นไม่เน่า
ครับ
แต่เราเน่าแสดงว่า อ่อนแอกว่า
ครับอ๋อใช่ใช่เพื่อนๆไม่เป็นไรเพราะพื้นที่เดียวกัน
นะครับอ่อนแอกว่า ครับพื้นที่เดียวกันเลยเหรอครับปลูกชิดกันเลยเห็นไหม เนี่ยตัวนี้ยังเน่าเลยครับนี่ อาจจะไม่ได้เก็บไว้ <laughs> เสียดายอยู่นะนี่ตัวนี้ หัวใหญ่ยาวดีเลยแหละแต่อาจจะไม่ทนเน่าครับ
อืม
อันนี้เน่าจากน้ำนะครับเน่าจากน้ำ
อืม
เน่าก็เน่ามีสองแบบเนาะเน่าจากเชื้อ
ครับ
เน่าจากน้ำก็จะเน่าจากข้างในออกมานะครับ เน่าจากเชื้อก็จะเน่าจากเหมือนมีแผลแล้วก็เน่าเข้าไปข้างใน
ครับ
ครับผม อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ดีเลยแหละนะครับ เบอร์อะไรเบอร์12แต่นี่เห็นไหม ถ้าจะว่า อย่างเนี้ยก็อาจจะไม่เอาไว้เท่าไหร่
อืม
เพราะว่าไม่ทนเน่า
อืม
จากจะมี1 2 3 4 5 5หัวเหลือแค่3หัว
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
ผลผลิตก็อาจจะหายไปสักประมาณ 30%
ดีนะยังเน่าแบบเฉพาะที่ <laughs> ไม่ลุกลาม
ครับ <laughs> ก็ไม่รู้แหละพี่ยุทธ
ใช่ใช่
เก็บไว้อีกสักพักมันอาจจะไปนะครับเห็นไหม ซึ่งลักษณะพวกนี้เราก็อาจจะ
โดนตัดคะแนนไปแล้ว
ก็อาจจะไม่ได้ออกสู่ มือเกษตรกร
ครับ
นะครับไม่ได้ออกมือเกษตรกร เพราะว่าเราก็เลือกอยู่เลือกคัดสรร
อืม
<laughs> บางทีก็ตัดใจยากนะพี่ยุทธ
ใช่
มันคัดมา3 ปีแล้ว
สวยเหลือเกิน เออ
เนี่ยตัวนี้เบอร์10ตัวนี้เสียดายสุดๆ <laughs> ดีมากนะครับพี่ยุทธทรงหัวดีความดก เปอร์เซ็นต์แป้งมี <laughs> แต่ยังมาติดเน่าอีก
อืม อ๋อ
<laughs> ติดเน่าเห็นไหมเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันยังมีพอติดเน่ามี
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
เออ
เสียดายตัวนี้ก็เสียดาย แต่ก็ยังจะทดสอบดูก่อน
ครับ
นะครับแต่ยังจะทดสอบดู อย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวเบอร์12ไหม12เห็นไหมตัวนี้ทรงหัวแบบ อยากได้
แบบอยากได้
<laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยมีข้อหัว
ครับ
มีขั้วหัว
อืม
เวลาสับปะเปาะเปาะเปาะ
อืม
ไม่สูญเสีย
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่อมดินด้วย
เออเออ
สับไปนะครับสับล่วงล่วงล่วงไปบางตัวถ้ามันขั้วหัวติดกับกันกับโคนนะครับ
ครับ
มันจะอมดินตรงเนี้ยติดไปติดไปติดไปนะครับ
ครับใช่ใช่ เออ อันนี้คือลักษณะที่ต้องการ
พวก ลักษณะที่คัด
อ่า
เอาเห็นไหมมีขั้วหัวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยาวด้วย
อืม อืม
แต่อาจจะไม่ล่ำพวกนี้
มันไม่ล่ำนะใช่
มันไม่ล่ำ
ดูผอม
หายากหน่อยนะ <laughs> ทั้งยาวทั้ง
อืม
เอาว่ากันไปนะครับ เบอร์นี้ เห็นไหมล่ำขึ้นมานิดนึง แต่หัว ก็ยังกอดอยู่
อืมใช่ใช่
ยังกอดต้นอยู่ยังกอดต้นอยู่
อันนี้ยังกอดต้นเขาเรียก เวลาเราเฉาะเราตัดมันก็
ครับ ครับ
เสียหายเนาะ
ครับ
สวยครับผม
ครับ แต่ไม่แน่บางทีอาจไปปลูก location อื่นอาจจะเป็น
อืม
ลักษณะอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เราก็เลยยังทิ้งปีนี้เลยไม่ได้ยังตัดสินปีนี้เลยไม่ได้นะครับ
อืม
ตัวนี้เบอร์สุดท้าย <laughs> เบอร์สุดท้ายดีขึ้นมานะพี่ยุทธดีขึ้นมาครับใหญ่ขึ้นมาเลย พวกนี้เป็นพวกต้นเตี้ยเลยนะครับต้นประมาณ1.50 เมตร
ประมาณ1.50 เมตรต้นเขา
นะครับ
เฮ้ยหัวเป็นทรงสุ่มเหมือนที่ต้องการเลยนะ
ครับทรงสุ่มโอเคผม
อืม
ทรงสุ่มอาจจะไม่โอเคเพราะว่าบางที่ก็ไม่ชอบนะพี่ยุทธ
ครับมันลึก
แต่ เอาง่ายๆคือมันก็เป็นเทรนนะการผลิตมันสำปะหลังมันเป็นเทรนของมันอยู่นะ
ครับผม
บางปีอย่าง 3 4 5 ปีก่อนยาวใหญ่
อืม
ยาวใหญ่ยิ่งชอบ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แต่ทุกวันนี้เราปลูกก็มาผลผลิตเก็บเกี่ยวสั้นลง
อืม
7 เดือน 8 เดือนเก็บแล้วนะครับทรงนิยมคือทรงนั้นเลย
อืม
ทรงแบบ มันสำปะหลังคนทำพันธุ์ก็ต้องตามเทรนด้วย
ครับ
นะครับ ก็ประมาณนี้ครับพิยุทธก็ อีกสักประมาณ3 ปี
อืม
3 ปีพวกนี้จะ
ออกสู่เกษตรกร
ใช่อย่างน้อยก็จังหวัดสกลนครเรามีละนะครับพันธุ์ที่จะออกมือสู่มือเกษตรกร มีในใจแล้วแหละ
เอ้ามีในใจแล้วแต่ยังไม่ออกอีกนะ
นะครับ มีในใจแล้วก็ให้ตัวโบนัสแต่ว่าให้ไปดีกับแปลง ทดสอบก่อน
ครับผม
ไม่ใช่ดีแต่ในพื้นที่ทดลองเรานะครับเพราะว่า
อ๋อ
<laughs> ปัจจัยบางทีมันต่างกันนิดนึง
ครับ
มันก็ส่งผลต่อหลายๆเรื่องนะครับ <laughs> แล้วก็มีบทเรียนมาอย่าง เราดีในแปลงทดลองเราไปทดสอบ ที่อื่นไม่ได้รับความนิยม
อืม
เคยมีครับเคยมี เราก็เลยไม่รีบร้อน
ครับผม
<laughs> กับอีกปัจจัยหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย ก็คือเรื่องโรคใบด่างยุด
ครับ
เพราะว่ามันระบาดมาละ ทางอีสานเหนือทางเนี้ยซึ่งแต่ก่อนมันคีนมันไม่มีครับ
อืม
เราก็พยายามคัดที่มันไม่อ่อนแอต่อโรคใบด่าง
ครับ
นะครับมันทุกวันนี้ถ้าสังเกตดูถ้าเป็นมันโตเร็วๆหน่อย หัวยาวๆหน่อย ใบสี ซีดๆหน่อยโตเร็วๆใบบางๆนะครับมันจะ ติดใบด่างเร็วมากนะครับเพราะว่าใบด่าง
อ๋อ
มันขยายพันธุ์มันแพร่กระจายไม่ใช่ขยายพันธุ์มันแพร่กระจายด้วย ไอ้ตัว แมงหวี่ขาวนะครับมันเจาะตัวที่เป็นพาหะแล้วก็ไปเจาะตัวอื่นเจาะตัวอื่นติดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ซึ่งใบด่างนี่มันอันตรายมากๆเพราะว่า ทำลายผลผลิตละหนึ่งสองต้นพันธุ์ที่อยู่ในแปลงเนี่ย
อืม
ก็คือ ไม่สามารถไปปลูกได้แล้วเพราะว่ามันเป็นเชื้อ
อืม อืม
นะครับ ก็ แปลงนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงหนึ่ง
อืม ครับ
เป็นแปลงเม็ดพันธุ์
อืม
ที่เพาะเม็ดแล้วก็เอาจากเม็ดนี่แหละไปปลูกเพื่อที่จะคัด
อืม
มาเป็นรุ่นต่อไปรุ่น2รุ่น3อย่างแปลงนี้ ครับ
โอเค
เดี๋ยวพาไปอีกแปลงหนึ่ง
เชิญครับ
ครับ
ไป